มาครับผมคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel pps Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map ออยแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผม อยู่ในห้องกันคุณไทเทเหมือนเดิมนะฮะเกมก่อนนี่ผม เอาคีลอฟเอา spy ไปถล่มบ้านเขานะ <laughs> ไปดักปล้นฐานแร่ครับคุณผู้ชม มาดูกันนะเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ ผมว่าเขาต้องล้างแค้นแน่เลยดูท่าทางเนี่ย ดูท่าทางนี้เขาต้องล้างแค้นแน่คุณไอเทนี่ถ้าโดนแกล้งนี่เวลาเขา เกมถัดมานี่เขาจะมาล้างแค้นเลยนะจะข้ามบุกข้ามมาเลยอ่ะ โอ้รอบนี้เป็นโซเวียตด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> โซเวียตนี่เขาชอบเล่นเกมเร็วนะ ต้องระวังเป็นพิเศษนะ
Tools of the trade.
มันลองดูมันลองดู เฮ้ยบัตเทิลแลบวางเบี้ยวไปนิดนึงฮะ รถต้นไม้มาเลยเรา ไม่ได้ฮะเขาเป็นโซเวียตนี่อันตรายครับเราต้องรดต้นไม้เลยฮะคุณผู้ชม ได้เอาไอ้ fortress มาคันนึงก็ ถือว่าใช้ได้ แก๊ปก่อนดีกว่า เราต้องปิดบังความชั่วร้ายของเราไว้ก่อนครับ เขาเปิด map แล้วเขาก็จะได้ไม่เห็นเรานะ ต้องปิดบังไว้ก่อนปิดบังไว้ก่อน อันตรายเด้อ ไทเทก็อันตรายเด้อ เกมเร็วคุณไทเทนี่ถ้าไม่เตรียมตัวนี่คือจบเลยฮะรับไม่ได้แน่ๆมาทั้ง Rhino ทั้งคนช็อตอะ เยอะแยะมากมาย ปั๊มนี่ช่วงนี้ก็ต้องระวังฮะต้นเกมนี่ร้ายกาจเหมือนกันแต่ละคนนี่จ้องจะบักปั๊มกันนะคุณผู้ชม อ๋อโอ้มาแล้ว <laughs> มากำลังจะอธิบายเรื่องอื่นเลย มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเพื่อนโอ้โห <laughs> คุณดีไม่ทันเลย ใจเย็น ผมบอกแล้วต้องมาล้างแค้นผมแน่ ไอ้บ้าเอ้ยฐานแม่ผมไปเลย โอ้ยังจะมาอีกเหรอ เอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ โอ้ย มานี่ ไม่โอ้ย ผมขายดาวเทียมไปเพื่อให้ไฟฟ้ามันกลับมานะคุณผู้ชมถ้าเกิดไฟฟ้าไม่มีนี่ unit มันจะออกช้ามากฮะ โอ้ผมกะแล้วผมต้องโดนเกมเร็วจากคุณไทเทแน่มาจริงไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้วผมเสียฐานแม่ไปคุณผู้ชม เต็งเลยอ่ะ ให้ทำงี้เราได้ไงนะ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 จะมาอีกเหรอจะมาอีกเหรอมาดิมาดิรอบนี้กูมาเลย นี่กูออก Guardian รอเลยวะ ออก Guardian รอเดี๋ยวเราต้องมี prism ด้วยนะเพราะว่าถ้าลักษณะเนี้ยเดี๋ยวนิวเคลียร์ต้องมาแน่คุณผู้ชม ลักษณะนี้นี่นิวเคลียร์จะต้องตามมาอย่างแน่นอนนะ มีเสียงคีล้อป่ะคุณผู้ชม หายแล้วนั่นไงกูว่าแล้วโอ้มึงออกคีล้อข้างหน้าบ้านเลยเหรอมันสร้างฐานข้างหน้าแน่เลย อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน คีล้อมาทำไมเพื่อน อะไรเพื่อน <laughs> ไม่ให้เข้าหรอกไม่ให้เข้าหรอก กูไม่ให้เข้าหรอกอะไรอะไร หน่อยแน่ บังอาจเล่นเกมเร็วเดี๋ยวเจอกันแน่ไตเต้ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน โอ้จะเปิดแมวโอ้ โอ้ดูดิมันอยู่ฝั่งตรงข้ามผมเลยนะแม่งบุกมาคุณผู้ชม บุกมาข้ามมาหาผมอ่ะ แม่งแขนจัด แขนจัดแขนจัด พิซึมไว้ก่อนฮะ โอ้ยโดนรถต้นไม้โอ้ยหมดบ้าเอ้ยจะไปเอาสปายมันสักหน่อย ต้องหาฐานแม่คุณผู้ชม ฐานแม่อยู่หนใดอะโอ้โหได้รถแร่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเลย เอาคุณเตเรียบร้อย <laughs> มันโดนเข้าบ้านแล้ว เป็นไงล่ะห่วงเดี๋ยวจะล้างแค้น ไม่ป้องกันบ้านก่อนนะนายอ่ะโอ้โหบูหมดเลย <laughs> ดูท่าทาง ท่าทางนายจะไปก่อนเรานะเพื่อน ดูท่าทางนายจะไม่ไหวนะเพื่อน เหมือนนายจะไปก่อนเราอะนะโอ้ ไว้ชีวิตเหรอ ไว้ชีวิตไทเท ไว้ชีวิตทำไมทำไมไม่จัดการให้เด็ดขาดไป เดี๋ยวมันมาล้างแค้นเรานะ ที่รอบรีพอร์ติ้งที่รอบรีพอร์ติ้ง เอ็ม ซี วี ไม่ใช่ ปุ๊บไม่ใช่ แย่คุณผู้ชมเกมนี้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแน่แน่ ไม่ไหวแน่แน่โดนเขาจ้องล้างแค้นโอ้เหลือเท่านั้นเหรอ เหลือเท่านั้นเหรอเพื่อน เพื่อนมีเท่านั้นน่ะได้เลยเดี๋ยวเราคิดลี่เอ้ยเออเอากิดลี่ไปจัดการ หลังเจอกิดลี่ของเราอย่างแน่นอนเพื่อน เดี๋ยวได้รู้ ว่านรกมีจริง ไม่ได้รู้แน่นะเราคิดลี่เราแป๊บนึงเรามีรถถังอันเดียวอ่ะโอ้โหโคตรช้าเลย แย่มัด
Unit ready.
จุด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  เอ็ม ซี วี อยู่ไหนครับผม ไหน เอ็ม ซี วี ครับผม มาเท จ้องจะล้างแค้นกูไปเมื่อกี้ จะเอาเหรอพี่ จะเอาเหรอ มาดิฮะ ใส่อะไรบ้างอะ Fortress ใส่อะไรบ้าง ไม่มีใส่อะไรเลย ไม่มี มามึง ตาย ตาย เลี้ยงมันไว้ก่อน ปล่อยปั๊มมันไว้ให้มันทรมานนะ ปล่อยปั๊มมันไว้ให้มันทรมานจิตใจฮะ ให้มันดิ้นรนให้มันดิ้นรน ทำไมวิ่งซ้ายขวาทำไมเพื่อน วิ่งซ้ายขวาทำไม วาระสุดท้ายของนายมาถึงแล้วเพื่อน เอาดิ เอาดิ สู้เหรอ สู้เหรอ สู้ดิ สู้เหรอ ห้าหนึ่งอะ ห้าหนึ่งอะ ต่อให้เป็นสามบ้างเหอะ เป็นไงอะเพื่อน เหลือแต่ปั๊ม <laughs> มีแต่ต้องกดยอมแล้วเท่านั้นนะตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว คุณมีแต่ต้องกดยอมแล้วเท่านั้น อุ้ย คนบินอย่างเยอะ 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 โหดร้ายเหลือเกิน เราไม่รอดแล้วล่ะฮะ เสร็จพันธมิตรแน่นอน ดูมันไปบุกเข้าไปยิงบ้านโซเวียตแล้ว ได้แต่มองอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย unit เราก็ออกช้า spy ก็ยังไม่ได้ เอ็ม ซี วี ก็หายอีก แย่มาก อ๋อ แล้วก็คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่อธิบายอยู่เรื่องนึง ผมไปทดลองมาแล้วนะ ไอคนสอยโซเวียตอ่ะ ที่ใส่ Fortress อ่ะ เอ่อ ถ้าเป็นคน คนสอยหนึ่งยศกับคนสอยสามยศอ่ะ ใส่ Fortress อ่ะ โอ้โห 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 เวนอมสู้ๆ <laughs> ไอ้ไทเทมันเยอะเย้ยคุณผู้ชม ไทเทมันเยอะเย้ยฮะ ยอมก็ได้ ถึงเจอกันตาหน้าคุณผู้ชม หัวเราะ หัวเราะ โอเคคุณผู้ชม คนสอยหนึ่งยศกับคนสอยสามยศนะ ใส่ Fortress คนสอยโซเวียตนะ ผมไปลองมาแล้ว สามยศสอยเร็วกว่าคุณผู้ชม สอยคีรอฟอ่ะ สามยศสอยเร็วกว่าครับ มันยังไม่ได้ bug นะ มันสามารถมันยิงแรงกว่าครับ เก็บสามยศมาดีกว่าหนึ่งยศนะ แต่ที่ผมงงคือ คนสอยสามยศน่ะ กับคนสอยสามยศ บวกเก็บกล่องได้กล้ามแล้วนะ ได้ไอ้กล้ามไอ้ที่เขาบอกว่ายิงแรงขึ้นน่ะ พอใส่ Fortress มาสอยสอยคีรอฟอ่ะ คนสอยสามยศธรรมดาที่ไม่ได้กล้ามอ่ะ สอยเร็วกว่าครับ ผมก็เลยไม่รู้เพราะอะไรนะ หรือว่าไอ้ได้กล้ามอ่ะมันไม่ใช่ยิงแรงขึ้นผมก็ไม่แน่ใจ แต่ต่อให้ได้กล้ามไม่ใช่ยิงแรงขึ้นนะ มันก็ควรจะสอยเสร็จพร้อมกันเว้ย เพราะมันสามยศเท่ากันเนี่ย นั่นแหละ แต่เอาเป็นว่าหนึ่งยศกับสามยศอ่ะสามยศสอยเร็วกว่า ให้เข้าใจไว้แบบนั้นนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนคนหนึ่งบอกว่า ถ้าเป็นคนสอยสามยศอ่ะมันจะบั๊กมันจะสอยช้ากว่ายศเดียวไงคุณผู้ชม โอเคนะฮะ มา เดี๋ยวเราข้ามไปเจอเกมหน้าเลยดีกว่าคุณผู้ชม เกมนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเกมหน้าเราไปลุยคุณไทเทกัน ล้างแค้นน่ะ จะเอาคำว่าสู้ๆนะไปคืนเขา <laughs> โอเคครับผม มาครับผมคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กันในเกมที่สองฮะกับคุณไทเทครับ
The time to attack is now.
เมื่อกี้นี่เขาเกมเร็วมาถล่มผมซะเละเลยนะ เอาซะไปการเลย เกมนี้เราจะเอาคืนนะ ตามที่บอกไว้ฮะ เราจะเอาคำว่าสู้ๆนะของเขาไปคืนให้เขาอะคุณผู้คุณผู้ชม เกมนี้ผมเล่นด้อมที่เป็นทางฝั่งของพันธมิตรนะฮะ มา นายล้างคอรอไม่ได้เลยเพื่อนเท นายล้างคอรอไม่ได้เลย ไอโดนเราแน่ ไออืมด้วยอีกคนไออืม ถล่มผมเสละเทะเลยแหม ฐาน full option นะ ติดบั้งด้วยนะ ถล่มผมเดี๋ยวเดี๋ยว โดนคุณแน่ทั้งคู่เลย บังอาจมาทำเราได้ยังไงฮะคุณผู้ชมยอมไม่ได้เด็ดขาด เราจะยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ ขั้นแรกเราต้องเอา spy ก่อน ปิดประตูทำไมเราเปิดต้อนรับแขกไว้สิ ไฟฟ้าปั๊มฮะมาฮะ คุยกัน สองไว้ มานี่มานี่ เปิดประตูมาเร็วเร็ว เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ ไม่หนู หน่วยล่อกับหน่วยเอา spy อะลงเรียบร้อย มามึง โดนกูแน่ ทีกูยังไม่พร้อมหรอก นี่มานี่ ไปล่ออีกทีดิ จะไปเอาฐานคนด้วยคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าจะได้ไหม ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ unit ต้ unit ป้องกันเขาไม่มีอยู่แล้วแหละ แต่ให้ไหมอีกเรื่องหนึ่งฮะ เรียบร้อยเขาให้ว่ะเก็บเลยฮะอย่าให้ใครมาเอา <laughs> เราไม่มีน้ำใจกับใครทั้งนั้น ห้ามให้ใครมาเอาเด็ดขาด ศึกนี้เราจะล้างแค้นนะ เราจะไม่ปล่อยให้คนคนนี้รอดไปได้โดยเด็ดขาดนะ เดี๋ยวมาลุมเอา spy กัน ลาก่อนเพื่อน ไปเอาปั๊มมาดิ มานี่ คนนี้น่าจะเป็น new player นะ ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่ คนเล่นเป็นนี่เขาจะไม่ยอมให้ได้ขนาดนี้ เขาต้องกดระเบิดตัวตายไปแล้วล่ะ เรียบร้อยให้ปั๊มด้วย โอ้ แจ๋วเว้ย แจ๋วเว้ย ให้ปั๊มด้วยเว้ย ไม่ธรรมดา ให้ปั๊มด้วย ให้ปั๊มด้วย ไม่ธรรมดาฮะ ลงรถมาเพิ่มเลย แล้วก็เอาปั๊มกลางไทเทมาด้วย ไปเกิดข้างหลังได้ไหมล่ะ sniper แล้วก็คนบินฮะ มา
Need a conversion? Unit ready. Need a conversion?
แวบ เรียบร้อย ได้มาทั้งหมดห้าปั๊มอะคุณผู้ชม
Our base is under
ห้าปั๊ม ห้าปั๊ม
Training.
โอ้ย ไทเทมันมาบักปั๊มกลางเราอะ ร้ายกาจอะ มันไม่ยอมให้เราได้ไปฟรีๆ แต่เรามีตั้งห้าปั๊มนะเพื่อน นายคิดว่าบักไปปั๊มหนึ่งแล้วมันจะได้ผลเหรอ นายยังไม่จบ นายยังไม่จบ นายโดนแน่ เราขอรับประกัน เอาฐานแม่มาก่อน
New construction options.
ฐานโคนนะ เพิ่มความเร็วในการออก unit โคนกันหน่อยฮะ โอ้ได้พิซซึมมาเพิ่ม เจอกูแน่ ไทเทไก่นี่บ้านอยู่ติดกันเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่นี่ไทเทฮะจะไปป่วนเขาละ จะไปป่วนเขาละ ร้ายกาจเหลือเกิน ร้ายกาจเหลือเกิน เดี๋ยวเจอแน่เพื่อน เพื่อนรู้ ตอนนี้ขอป้องกันแป๊บ มันโดนบุกอีกฮะ ขอป้องกันกันหน่อยนะจ๊ะ ไปข้างหลังเลย ใครหัวเราะวะ อย่างหัวเราะนะเราเส้นตื้น มาพี่เท คราวนี้ เราจริงจังมาก ขอบอก อะไรอะไร มาตรงกลางทำไม เทไปไหนอ่ะ โอ้จะไปบวยอืม ไปบวยอืมเฉย มันอ่านว่าอืมไหมคุณผู้ชม H M M M เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ไอเราก็เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย เปิดประตูครับ เปิดประตู พี่เทเราจะไปไหน มาสั่งแค้นกับผมก่อน มาสั่งแค้นกับผมก่อนคุณพี่ ไปไหนคุณพี่ คุณพี่จะไปไหนเอาคนบินมาทำไมคุณบินมาทำไม คุณถอยคุณถอย ไม่ให้ไปเพื่อน มาเลยมาเลยมาเลยเอาละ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 เก็บไปซื้อหมดแล้วเก็บไปซื้อหมดแล้ว กล้าเพื่อนกล้ากล้าไปเหรอเออ วังอานะ มาบุกเราเกมเร็วได้ยังไงฮะคุณผู้ชมทำเราง่อยไปเกมหนึ่งฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่จบเด้ เราจะเอาคำว่าสู้ๆไปคืนนายให้ได้ เดี๋ยวขอเก็บบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะ เอากำลังมาตึงไว้หน้าบ้านเต็มเลยนะ ทั้งคนบินทั้งพิซซึมฮะ ขอถล่มเขาก่อน จะได้สะดวกนะเดี๋ยวอ่ะ อุ้ยอุ้ยสวนสวนสวนเหรออุ้ยสวนสวนวางไม่ทัน วางไม่ทันเอาดิเอาดิเอาดิขยับมาหน่อยเอาดิเอาดิ ตรงนี้ก็วางได้ ตรงนี้ก็วางได้อ่าปอมสอยขึ้นรัวๆนะ ดอกเห็ดเลยนะเอานะ เอานะเพื่อนเอานะ อะไรสอยอะไรเพื่อน สอยอะไรเพื่อนสอยอะไร มานี่ผมว่าต้องเพิ่มรถถังหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขยับอันนี้ออกฮะ ก็ต้องมีรถถังเพิ่มขึ้นหน่อยฮะมันน้อยไป ออกไม่ทันใจฮะ ขยับมานี่ดิมาออกตรงนี้มา นี่ขยับมานี่ ยิงทิ้งยิงทิ้งอ่ามาเนี่ยฮะ มาเนี่ยฮะ อะไรฮะ พี่ซึมมาดักอะไรฮะเจอคนบินไปดิฮะ ขายลงไฟฟ้านี่ออกไปสิ นี่ออกไปเลย อ่ามา พร้อมลุยอ่ะพร้อมลุย พร้อมบวกครับ สอยอะไรครับ สอยอะไรห้ามสอยฮะขยับทำไมฮะพี่ซึมห้ามขยับด้วยฮะทุกคนจงอยู่นิ่งๆอย่าขยับฮะ เอาเนี่ยฮะ เอาเนี่ยฮะ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ ผมมีหลายก๊อกนะฮะเดี๋ยวผมเรียกกำลังเสริมแล้วคุณไหวอะฮะมาฮะ กำลังเสริมเรามาแล้ว นี่ขนาดกูมีหลายปั๊มนะเนี่ยเงินยังหมดได้กูโดนบั๊กแล้วแน่ๆเลย ต้องโดนบั๊กแล้วแน่ๆอู้ไดเทมายุ่งไดเทมายุ่งดูดูดูจะมาช่วยจะมาช่วย <laughs> รู้ชะตากรรม <laughs> ใช่หมอนี่แบบมึงโดนกูแน่ เดี๋ยวให้กูเสร็จธุระก่อนนี่ โดนแน่โดนแน่ ขอรับประกัน เราขอรับประกันนายต้องโดนนะ ออกมาตรงกลางทำไมเพื่อน อ่ามาไอ้น้อง ว่างแล้ว ลายต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไอเอาไออือก่อนนะ โอ้มายิงปั๊มเฉยอะมันบั๊กไปแล้วแท้ๆนะเพื่อนยิงทำไมอะ ยิงทำไมยิงทำไมฮะยิงทำไมเอาดิเอาดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนบินมาดักคนบินมาดักกูไปบ้านนี้ไม่ได้ไปหาผมไม่ได้ไปหาคุณ นี่ผมเข้าบ้านนี่ เอาดิ ที่ถล่มกูเละเลยมึงมา <laughs> ใจน้อยจะมัด ตอนถล่มเราไม่เห็นใจน้อยอย่างงี้เลย มาพี่เทคิวนายแล้ว ถึงคิวของนายแล้วเพื่อน ป้อมสอยมาแล้วนะเพื่อน เอาไปคืนนะเอ้ยเอาไปคืน โอ้พิมพ์เอ้มันลืมเปลี่ยนภาษาคุณผู้ชม เท สู้สู้ <laughs> บอกมาคืนคำนี้เมื่อกี้มันบอก มันบอกให้ผมสู้สู้ไปเกมเมื่อกี้มา เอามาคืนคุณคุณบอกแล้ว ว่าผมจะเอาคำนี้มาคืนคุณ ไม่เชื่อเหรอ นี่ป้อมสอยเข้ามาถึงในบ้านแล้วเนี่ยเพื่อน เอาไงอะเพื่อน เอาไงอะเพื่อน ผมไม่กลัวคุณหรอกคนบินแค่นั้นน่ะ เอาดิ เอาดิล่วงหมดแล้วน่ะ <laughs> มันจบแล้วล่ะเพื่อน มันจบแล้วพี่เท แหมมันบอกผมสู้ๆ <laughs> เอาโมโห เอามาคืนมาให้ได้อะงานนี้ เอาคืนไปเพื่อน คำนี้เราไม่เอา เอาคืนไปให้หมดนะ นี่เนี่ยอันสุดท้ายเป็นไงล่ะเพื่อน หมันไส้ <laughs> โมโหมัน บอกเราสู้ๆไอ้เราสู้ๆมันถล่มบ้านเราเละเลยบอกเราสู้ๆเว้ย แม่งปล่อยจอยอะ เปิดประตูซะ คนบินมารับตรงนี้ ไปลุยเข้าไปเลย มันจบแล้วล่ะ ไม่ต้องสร้างอะไรกันแล้ว ยอมจำนนแต่โดยดีนะ เอ้ย ยอมสักทีนะ ยอมยอมซะ ยอมซะ โอ้ไม่ยอมกดยอม ไม่ยอมกดเหรอ ไม่ยอมกด